พาเด็กๆมาหาปลา ทางเดินลำบาก แต่ก็จะไป ป่า ไป เป็นพาเด็กน้อยมาหาปลา จ้ะ ป่าอ้อย ชีวิตธรรมชาติ โอ้บุกป่าผาดอน ดูสิมีคลองน้ำ ถึงแล้วถึงบ่อปลาแล้ว มุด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  โอ้ดู บ่อน้ำ โอ้ยเจอบ่อปลาแล้ว ใส่ล่องยังไง สะบ้างหัวสากกระเทียมเลยพี่แหละ
เมื่อกี้นี่ตัวไงแล้วก็บอยู่
เหรอ
เหลือตัวเดียวเลย
เหรอ
ตัวเมื่อกี้อยู่นี่ตุ้ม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 ไปเลย
คนมานั่งมีแต่คนเมาเนาะอาจารย์
นะ
คนมานั่งมีแต่คนเมาเนาะ
<laughs> เอาละนะรอ
<laughs>
เข้ามาขาดไม่ได้
เมื่อกี้นี่
เซฟสวิงดิ
สปีอยู่กับไอ้นะมัน
ดูนี่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
นี่มันต้นเสาเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มไปเลยลิบ
มันหนีไปแล้วเลย
หายเลย
เอาสวิงให้แน่ไอ้โยนสวิงให้ผมนะ
อ๋อนี่เด้นี่
สวิงอ่ะ
ว่าตัวใหญ่เนาะ
อ๋อได้ปลาตัวหนึ่งเท่านั้นน่ะ
นี่
เออเนี่ยอยู่แล้วอยู่แล้ว
เมื่อกี้นี่ตรงนี้
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
เอาไอ้โยนมา
มันตามตามตามอยู่เนี่ย
มันมา โอ้ยหลุด ยัง
นั่นนั่นเห็นมันน่ะ
ว้าย
เดี๋ยวโอเคโอเค ได้แล้วตัวหนึ่ง ให้พี่อิทเราไปไหนโอ้มันมีผู้จับ
ฝ่าวตะมอน
สวิงให้เนาะ มันต้องมีผู้จับสวิงให้โอ้ตัวนี้ใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวเล็ก ตัวเล็กเอาไว้ก่อน
ตัวเล็กเอาไว้ก่อน
ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ไว้ก่อน ยังไงเอา ขอใหญ่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวเบิ่มโอ
ขอใหญ่ไว้ก่
้
อน
โอ้
โอ้โหตัวเบิ่มเลย
คนไหนเนาะมาจับซอยเนาะมาเนี่ยวะ
จักโลโลกลัวเนาะ
ฮะ ว่ามาถึงโลแต่ว่า
ถึงอยู่ดอก
อันนี้มีละไปปานนจันทร์
ไอ้เด็กน้อยเด็กน้อยครับไอ้วันล่ะ
มันปานไหนบ่
ไอ้มันเป็นไอ้เป็นรอบปลาซิว
อืม
มันมีหลายโตตัวเนี้ยตัวปลาเนี่ย
อืม
ผมไปเป็นบักร้อยก็โตเป็นร้อยสองร้อยโต
มีแต่คนเมามาเนาะเดี๋ยวโทรหาอุเทนอุเทนมา
อันพี่อีทเด้
เฝ้าตะหมอนยันตะหมอนตกน้ำ
นี่ก็ถีบมันส่งรถ
มีคนจั บสวิงให้
นะ ถีบส่งรถ หมอน ถีบส่งเลย
ยามมาลำกันดีจังที่เมาเมาน่ะ น่ะมาไหวกันได้นี่ก็ได้
อ่ะ
ถีบส่งมันรถ
เฮ้ยไหว
สองโตก็พอแล้วอาจารย์
เนี่ยเหรอ ก็ ว่าได้กินทีละ
อาจารย์มาปล่อยมันบ่นี่
ครับผมซื้อมาปล่อย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าซื้อมาปล่อยไหม ซื้อมาปล่อยเพราะ
โอ้ลาบ
อัน มันไม่มีผู้ดูแลอยู่แล้วสระตัวนี้อัน ยายพิมพ์ผู้เดียวเนาะยายพิมพ์เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
เราให้นี่เพิ่นมาปลูกหยังติอาจารย์นี่
บ่ได้ปลูกหยัง บ่ได้หกเลย
บ่ดอก เพิ่นบ่มีแห้งเนาะ
พูดครับพูดก็ติดแล้วเพื่อน
เออติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
ถ้าพูดก็ติดแล้ว
มา
ใครจะมาช่วย พี่อิท มาพี่หมอนนะไม่เป็นไรละมาพี่อิทมาลงน้ำช่วยผมเนี่ย มาจับสวิงช่วยผมหน่อย
<laughs>
มันปลดปลาว่าได้ไหมมือเดียวมันปลดยากไหม
เร็วเร็ว
เออ
เพื่อนทำเพื่อนก็ติดแล้วเพื่อน
เป็นตะคริวด้วยนะตะอิดอ่ะ
ฮะ
ชอบเป็นตะคริวด้วยนะ
เห็นปะไม่เป็นไร
เออ ตัวเริ่มเลยตะอิด เมื่อกี้
หมอนเราอยู่นั่นอีกแล้ว
จับนอนในรถแล้ว
เออ โอ้ย เนี่ย
ตัวเริ่มเลย
มันยันแต่มันเตะสวิงนี่ละยันมันภาพหลุดมือ มัน เพื่อนโอ้ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
นั่นทีแล้ว เออทีแล้ว
โอ้ติดอีกแล้ว
เลยช่วยผมหน่อย หาคนช่วยตอนนี้ หาคนช่วย
เฮ้ยเอาถอด
โอ้ยตัวปักใจ
กระเป๋าไว้เลยมาฉันจะถ่ายให้ ลงเลย
อ้าวพี่รัตจะไปลงอ่ะ
ได้แล้ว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 หลุดแล้วมันเตะหลุดแล้ว
เออดูแล้วน่า
มา เอาไส้ดีไว้เพื่อนน่ะตัวนึงเอาไส้ดิ
โอ้โหตัว ใหญ่ขึ้นอันพุ่นอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
มา
ลานลับมา
ลงเลยน่ะถอดเสื้อเลย
สั่งเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอีกกำลังถอดเสื้อ เอามา
โยนไปเด้อ
ลงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันจะหลุดดิ
ระวัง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  มาโอ้ยคนหาปลามาแล้วมือใหม่
ของสดของสด
นี่ครับ
หัดขับ
นี่แล้วมืออาชีพกำลังจะลงจับปลาครับถ่าย
<laughs>
รูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปแล้ว
เ
โอ้ย
มาลงเฟซดิ
อ่ะถ่ายแล้ว
ครับมืออาชีพครับเนี่ย ตอนนี้กำลังจับปลานะครับ
อ่ะ อ่ะ
จับ
ตอนนี้พาพี่อีทจับปลา
อ่ะ โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย โอ้ย